กรมที่ดินได้มีการออกแบบพัฒนาแอปพลิเคชันที่สามารถทำให้การทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดินให้เป็นเรื่องที่ง่าย ประหยัดเวลา และไม่ยุ่งยากอีกต่อไป SmartLands คือแอปพลิเคชันที่สร้างมาเพื่อให้บริการประชาชนเกี่ยวกับธุรกรรมที่ดินทุกประเภท โดยการใช้งานผ่านมือถือสมาร์ทโฟน สามารถตอบโจทย์ได้ทุกมิติของการใช้งาน SmartLands มีฟังก์ชันการใช้งานที่รวมเรื่องที่ดินไว้ในแอปเดียวกว่า สิบห้า ฟังก์ชันการใช้งาน ให้บริการได้สะดวก รวดเร็ว และลดค่าใช้จ่าย โดยจุดเด่นของ SmartLands คือการให้บริการด้วยฟังก์ชัน Land Maps ที่สามารถตรวจสอบตำแหน่งและภาพแปลงที่ดินจากเลขโฉนดที่ดิน หรือหาจากสถานที่สำคัญผ่านระบบดาวเทียม ให้ข้อมูลเกี่ยวกับแปลงที่ดินที่ต้องการได้อย่างถูกต้องครบถ้วน สามารถจองคิวในการยื่นคำขอจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมด้วยการรังวัดด้วยฟังก์ชัน อี คิว Lands โดยกำหนดวันนัด เช็คตารางคิวรังวัดออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีฟังก์ชันตรวจสอบราคาประเมินที่ดินทุกประเภท รวมถึงสิ่งปลูกสร้างบนที่ดิน ด้วยข้อมูลที่มาจากกรมธนารักษ์โดยตรง พร้อมกับฟังก์ชันคำนวณภาษีของกรมที่ดิน ที่มีรูปแบบการใช้งานที่พัฒนามาให้ใช้งานได้โดยง่าย นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชัน e-Land Announcement สำหรับการค้นหาประกาศเพื่อรักษาสิทธิในที่ดินของประชาชนผ่านระบบออนไลน์ และหากผู้ใช้บริการต้องการร้องทุกข์ร้องเรียน ก็สามารถเลือกใช้ฟังก์ชัน e-Contact ดี ซี ที่ติดต่อกับศูนย์ดำรงธรรมของกรมที่ดินได้โดยตรง แอปพลิเคชัน SmartLands ยังมีฟังก์ชันอื่น ๆ ที่มีประโยชน์สำหรับผู้ใช้ ได้แก่ สารานุกรมที่ดิน ให้ความรู้และสร้างความเข้าใจด้านที่ดินที่สำคัญและจำเป็น ฟังก์ชันค้นหาที่ตั้งสำนักงานที่ดินทั่วประเทศ พร้อมช่องทางติดต่อ ฟังก์ชันขั้นตอนการทำธุรกรรม ที่อธิบายขั้นตอนและเอกสารในการทำธุรกรรมทั้งหมดเกี่ยวกับที่ดิน ฟังก์ชันนิติบุคคลจัดสรรที่ดินอาคารชุดสำหรับค้นหาข้อมูลการจัดสรรที่ดินและค้นหาข้อมูลการจดทะเบียนอาคารชุด ฟังก์ชันที่เชื่อมต่อไปยังเว็บไซต์หลักของกรมที่ดิน ฟังก์ชัน ไลน์ แอดที่ดิน ที่เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลผ่านแชทกับเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดิน ฟังก์ชันข่าวจัดซื้อจัดจ้าง ที่ประกาศการประกวดราคาของกรมที่ดิน โดยระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-bidding ฟังก์ชันถามตอบที่รวมคำถามและคำตอบเกี่ยวกับที่ดินที่ถูกถามบ่อย และฟังก์ชันค่าใช้จ่ายการรังวัดที่สามารถค้นหารายละเอียดค่าใช้จ่ายในการรังวัดได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ SmartLand จึงเป็นแอปพลิเคชันที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานด้านการให้ข้อมูลที่ดินที่มีความสะดวก รวดเร็ว ถูกต้อง สามารถตรวจสอบได้ สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและภาคองค์กร ให้สามารถทำธุรกรรมที่ดินต่างๆ ได้อย่างมั่นใจ เพื่อความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีในยุคดิจิตอล กรมที่ดินจึงคิดค้นเพื่อความก้าวหน้า สร้างความมั่นคง มั่นใจ รับใช้ประชาชน ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SmartLands ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งโทรศัพท์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS และ Android เพียงพิมพ์คำค้นหาว่า SmartLands ใน App Store หรือ Play Store แล้วกดติดตั้งก็สามารถใช้งานได้ทันที